สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZoneTV ทุกท่าน นะฮะวันนี้ครับอยู่กับพวกเรากับการแกะกล่อง แล้วก็เป็นคิวของเมนบอร์ดอีกหนึ่งตัวยี่ห้อหนึ่ง นะครับ ยังคงอยู่กับกระแสความแรงของเมนบอร์ดที่มาพร้อมกับซ็อกเก็ต 2011 อยู่ ครับจะเป็นชิปเซตอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก X99 แล้ววันนี้ก็เป็นตัวนี้ฮะ ASRock X99 OC Formula สำหรับ OC Formula นะครับหลายๆคนน่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างกับซีรีส์นี้ หนึ่งแหละด้วยความเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเรื่องของสีสันเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำนะฮะ ก็เท่าที่ผมเปิดดูแล้วก็ใช่นะครับเมนบอร์ดเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำฟีเจอร์ต่างๆผมขอพูดนิดนึงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จะไม่ดูเลยก็ยังไงอยู่คงต้องเหลือบตาดูสักนิดนึง นะฮะเอาเรื่องไหนก่อนดีเอาอย่างแรกก่อนนะครับในเรื่องของ power MOSFET ของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น Ultra Dual N MOSFET มันจะไม่ใช่ power MOSFET ธรรมดาแล้วจะไม่ใช่ดิจิตอลธรรมดาทั่วๆไปแล้วเขาบอกมันจะเย็นกว่าปกตินะครับแล้วมันก็จะบางก็จะเล็ก ซึ่ง MOSFET หลังๆมานี้มันก็จะเป็นตัวเล็กๆบางๆอยู่แล้วนะครับ อย่างต่อมาครับคือ Capacitor นะครับเขาบอกว่าเป็น Nichicon Supreme 12K ทุกตัวบนเมนบอร์ดตัวนี้ นะครับถัดมาก็คือ Power Choke นะครับเมื่อก่อนที่ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับยังเป็น 20 แอมป์อยู่สำหรับ Power Choke ที่อยู่ตรงชุดภาคจ่ายไฟของ CPU จะเป็น 20 แอมป์นะครับแต่ Power Choke ตัวนี้เป็น 60 แอมป์ก็คือ 3 เท่านะครับแน่นอนละไฟมันต้องนิ่งกว่ากระแสที่จ่ายให้เนี่ยจะเรียบกว่าแล้วก็สามารถทนกระแสได้สูงด้วยนะครับเวลาเราอัด CPU ไปหนักๆเนี่ยนะฮะ ถัดมาครับเป็น Sapphire Black PCB นะฮะ PCB เป็น 2 on เป็น4คูณ2 on PCB แล้วก็มีในเรื่องของการกันน้ำกันชื้นมาด้วยนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่านี่เลยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อ waterproof by conformal coating ก็คือ ASRock ทำออกมาได้สัก หลายตัวแล้วนะครับถ้านับก็ไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่ที่บอกว่าเอาเมนบอร์ดนะฮะตั้งเปิดเครื่องแล้วก็เอาน้ำไหลได้เลยผ่านได้เลยนะครับไม่มีการช็อต นะครับแต่ว่าอย่าไปแช่มันมากนักมันไม่ได้เกิดมาเพื่อจะโดนน้ำได้เต็มๆนะฮะ เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาดูหน้าดูตากันแล้วผมจะไล่ไปทีละจุดทีละจุดว่ามีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนะครับสำหรับ X99 OC Formula ตัวนี้ เปิดมาครับว่ากันที่ bundle กันก่อนเลยฮะ อย่างแรกครับคือชุดคู่มือนะฮะแล้วก็แผ่น DVD Software Driver อีก1แผ่น แล้วก็มี1ถุงครับเป็นถุงผ้ากำมะหยี่นะฮะแบบนี้ครับ มีโลโก้ OC Formula เป็นสีทองสวยงาม ด้านในแน่นอนครับว่าต้องมีของที่ bundle มาให้ ว่ากันไปเลยทีละอย่างนะฮะมาดูกันครับ bundle ที่มาในถุงนะครับอย่างแรกเลยก็เป็นฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel 1 อัน ต่อมาครับคือน็อตเอาไว้ยึดกับ การ์ด PCI นะครับการ์ดมินิ PCI ให้มาทั้งหมด 3 ตัว 3 ขนาด จริงๆแล้วเนี่ยราคาถุงกับราคา Serial Barcode เนี่ยแพงกว่าตัวน็อตอีกนะฮะ สาย SATA 6 Gigabit per sec ครับเป็นสายสีดำหัวสีดำเหมือนกันให้มาทั้งหมด 6 เส้นฮะ แล้วก็สายไฟเลี้ยงครับตรงนี้เอาไว้ใช้กับฟีเจอร์ที่เขาบอกว่าเป็น Hard Disk Saver Bridge on นะครับเป็น Bridge on 2 way SLI ให้มาทั้งหมด 3 เส้นอ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่ตัวเมนบอร์ดกัน เรื่องของขนาดบอร์ด X99 ทุกตัวเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้ว ผมเห็นมีแค่ตัวเดียวเองมั้งที่เป็น ATX ไซส์มาตรฐานนะครับนอกนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ โห X10 ATX หมดเลยก็คือเป็น full size แล้วก็เป็น full size แบบเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงด้วย ตัวนี้ก็เช่นกันตัวบอร์ดกันเลยครับในเรื่องของ Layout นะฮะ Layout Mainboard ตัวนี้ก็คือเป็น X10 ATX ขนาดของมันก็คือจะกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าปกตินะครับทางด้านข้าง PCB เนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นดำเงา แล้วมันก็ยิ่งเงากว่าเดิมเพราะว่ามันมีการ coating เคลือบเอาไว้เพื่อกันน้ำกันความชื้นด้วยนั่นเองนะฮะ สีครับไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ต สล็อต ตรงนู้นตรงนี้ต่างๆส่วนมากจะเป็นสีเหลือง นะฮะแล้วก็ตัดกับสีดำซ็อกเก็ต CPU ครับแน่นอนแหละว่ามันต้องเป็น LGA 2011 จาก Intel นะครับและความพิเศษของ Socket CPU Mainboard ตัวนี้ นะฮะ เขาบอกว่า pin ทุก pin เนี่ยมันเป็นทองคำ15 ไมครอน นะครับ ทุก pin เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของ Socket CPU นะครับขาทุกตัวเป็นทองคำ15 ไมครอนย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ภาคจ่ายไฟของ CPU ครับตรงนี้เป็น Digital Power Ultra Dual N MOSFET นะครับ12 เฟส ด้านบนเนี่ย จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมี choke เป็นสี่เหลี่ยมวางกันอยู่เป็นตับๆเลยอันนี้คือ choke ที่บอกว่าเป็น60 แอมป์ นะฮะ ปลั๊กไฟเลี้ยงของ CPU ครับอยู่ทางด้านบน มี 2 หัวฮะเป็น 8 pin CPU 1 หัว และก็ 4 pin อีก 1 หัว หลักๆเลยถ้าไม่ใช้งานหนักมากให้ใช้ 8 pin นะครับแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มพลังให้มันหรือว่าเอาความเสถียรเข้าแลกคุณเพิ่ม 4 pin ไปอีก 1 หัว ปลั๊กไฟเลี้ยงเมนบอร์ดครับ 20 บวก 4 pin อยู่ทางด้านขวาตำแหน่งปกติทั่วๆไปของเมนบอร์ด สล็อตแรมนะครับสีดำตัดกับสีเหลืองเขาเคลมมาครับว่า bus 3,400 เมกะเฮิรตซ์บวกบวกสามารถทำได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วย เป็น Quad Channel นะครับทางขวาของซ็อกเก็ตตรงนี้ 4 สล็อตและทางซ้ายของซ็อกเก็ตอีก 4 สล็อตนะครับสำหรับ RAM Quad Channel Heatsink ของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมี 2 ชุดด้วยกัน ก็คือเป็นชุดของชุดภาคจ่ายไฟ CPU 1 ชุด อันนี้คือก้อนเล็กนะครับส่งถ่ายความร้อนมาช่วยการระบายที่ heatsink ก้อนนี้ผ่าน heat pipe 1เส้น และชุดที่ 2 ครับ เป็น heatsink หลักๆของชิปเซ็ต X99 นะครับเป็น heatsink แบนๆ แล้วก็มี heat pipe ส่งมาอีกก้อนหนึ่งตรงนี้ Expansion slot ครับ ค่อนข้างที่จะอลังการนะฮะเรามาดูหลักๆก่อนเลยก็คือ PCI Express นะครับ PCI Express 3.0 x16 นะครับ ให้มาทั้งหมด 5 สล็อต 1 2 3 4 และ 5 นะครับ เอาสีเหลืองก่อนเลยนะครับ สีเหลืองคือสล็อตที่ใช้หลักๆ ถ้าเป็นการ์ดเดี่ยวครับ เสียบเข้าไปเลยฮะ x16 ถ้า 2 การ์ดครับ x16 บวกกับ x16 ถ้า 3 การ์ดครับ 8 บวก 8 แล้วก็บวก 16 ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะครับ สุดท้ายครับถ้า 4 การ์ดเป็น 8 บวก 8 บวก 8 บวก 8 นะครับสล็อตสีดำนี้ก็แล้วแต่เลยครับจะใช้อะไรนะครับ แล้วแต่จริงๆ ตรงกลางครับ ระหว่างสล็อต PCI Express นะครับ เอาด้านบนก่อนนะครับ คือสล็อต M2 Gen 2นะครับใส่ได้ทุกการ์ดทุกไซส์นะครับ ให้มันหมดเลยทั้งหมด 5 จุดยึดนะครับ ทุกไซส์จริงๆ ด้านล่างครับ เป็น Ultra M2 อันนี้เป็น Gen 3 นะครับ ใส่ได้ทั้งหมด 4 ไซส์ครับ 1 2 3 4 และตรงนี้อีกนิดนึง พิเศษมาก ๆ ครับ สล็อต Mini PCI Express ให้มาด้วย ผมบอกแล้วครับว่าอลังการจริงสำหรับบอร์ดตัวนี้ให้มาครบเลย พอเชื่อมต่อทางด้านนี้นะครับ ครบถ้วนอีกเหมือนกัน ดูตรงนี้ก่อนครับ USB 3.0 internal 2 พอร์ตเลย แล้วก็มี USB 3.0 ที่เป็น vertical Type A ให้มาอีก 1 พอร์ต SATA ครับ พอร์ต SATA 3.0 ให้มาทั้งหมด 10 พอร์ตนะครับ เรียงกันเป็นตับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ ASRock ให้มาค่อนข้างหลายตัวแล้วนะครับสำหรับ Hard Disk Saver ตัวนี้เป็น Switch Select BIOS นะครับ เลือกได้เลยครับ LCD 7 segment 2 ตำแหน่งบอกค่าโค้ด Error ฮะ แล้วก็ขยับมาทางด้านนี้ครับ อันนี้เป็น Direct Key นะครับ กดได้ Power Switch Reset Switch อันนี้คือ Dual BIOS ขยับมาทางซ้ายอีกนิดนึงฮะ อันนี้คือ PCI Express Power Connector เพิ่มให้มันครับ ถ้าเกิดเราใช้งาน 2 การ์ดขึ้นไปครับ สุดท้ายครับ ด้านหน้า คือในเรื่องของ Sound X99 OC Formula เลือกใช้ Sound จาก Purity Sound 2 แยกส่วน PCB ชัดเจนนะครับ แล้ว Capacitor ทุกตัวก็เป็น Capacitor ที่ใช้ในงาน Audio ทั้งนั้นเลยนะครับ หลังๆวันนี้เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ บอร์ดแทบทุกตัวเลย ด้านหลังครับกับการเชื่อมต่อสู่ส่วนต่างๆนะครับ ซ้ายสุดก่อนเลยฮะ USB 2.0 2 พอร์ตครับ ด้านล่างคือ PS2 ของเมาส์และคีย์บอร์ด สวิตช์ตรงนี้ครับเป็นสวิตช์ Clear CMOS นะครับ เป็น Clear Button อยู่ด้านหลังนะฮะ RJ45 นะครับ อันนี้คือพอร์ตแรกนะครับ USB 3.0 4 พอร์ต และด้านบนนี้คือ RJ45 เหมือนกันนะครับ พอร์ตที่ 2 นั่นก็หมายความว่าบอร์ดตัวนี้เป็น Dual Gigabit LAN USB 3.0 อีก 2 พอร์ตครับ สุดท้ายครับ Audio Jack แบบ 8 Channel ฮะ แล้วก็เป็น SPDIF Output ครับ เรียบร้อยครับ ASRock X99 OC Formula ตัวนี้ หลายๆคนนะครับ น่าจะรู้แล้วว่า Nick Shih คือ Signature ของ Mainboard ASRock OC Formula นะฮะจะมีลายเซ็นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับผม Nick Shih เนี่ยเป็นผู้คิดค้นผู้ร่วมวิจัยแล้วก็เป็นนัก overclocker ด้วยนะครับ มีชื่อเสียงมีผลงานมากมายนะครับ ลองค้นหาเอาดู เมนบอร์ดตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเต็มหมดแล้วครบหมดแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะเอาฟีเจอร์ต่างๆ ฟีเจอร์ที่ครบถ้วนแบบนี้เอามาใส่ในเมนบอร์ดที่เป็นซีรีส์ Overclock นะครับ สถิติมากมายครับ เกิดขึ้นมาจากเมนบอร์ด ASRock OC Formula ลองไปเช็คกันดู ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มองว่า เฮ้ย expansion slot เนี่ยมันเป็น x16 หมดเลยทุกสล็อต วิ่งกันแบบ x16 บวก x16 นะครับ 88 บวก 16 ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คุณต้องเลือก CPU ที่เป็น 40 เลนนะครับถึงจะวิ่งได้เต็ม speed แต่ถ้าคุณเลือกใช้ CPU ที่เป็น 28 เลน วิ่งได้ไม่เต็ม อย่ามาโทษกันนะครับ เราบอกคุณแล้ววันนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ASRock ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยเช่นกัน แล้วพบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ